ขอบคุณ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขณะนี้พวกเราทีมงาน ประกวดหนังสั้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมในฐานะผู้ฝึกสอนนักเรียนแล้วก็ได้อยู่กับนักนักแสดงทุกคน ห้า คนนะครับ มีเด็กชายไซฟู แล้วก็อินดราปุตรา แล้วก็อาซิม นาเดีย แล้วก็อาวินนะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกเกี่ยวกับ พี่ๆมสองมสามของเรารู้สึกยังไงบ้างกับการแสดงครั้งนี้นะครับ ฟูรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้ทำหนังครั้งนี้ไซฟูนี่ทำ กี่ครั้งแล้วหนังสองสามครั้งแล้วแล้วหนังรอบเนี้ย ชื่อเรื่องอะไรนะครับ ความดี ทำได้ทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็นเดี๋ยวเรามาฟังไซฟูพูดเขารู้สึกยังไงบ้าง
ครับความรู้สึกในการแสดงครั้งนี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันครับ ทั้งบรรยากาศร้อนอุ่นหน้าหน้าแสดงครั้งแบบดำปีเลย แล้วมีอุปสรรคมากมายทั้ง ลืมเปิดไมค์ เสียงลมอะไรต่างๆที่เราต้องตัดต่อ แต่ อาจจะ อุปสรรคอาจจะเยอะแต่ก็ทำเต็มที่ครับสนุกมากครับหนังครั้งนี้ที่ทำครับผม
ไซฟูก็บอกว่ามีอุปสรรคนะครับอืมบางทีเรารู้สึกว่าวันนี้อาจจะสะดวกสบายที่ไหนได้มันมีผิดพลาดใช่ไหมมันมีอะไรที่เราไม่อยากเจอมันเจอเข้ามาโอ้ก็ต้องทำใจ นายมูฮัมหมัดนายหรือว่าเด็กชายอีกเด็กชายเอ้ยลืมเออ นึกว่ามสามนี่สิบห้าปีก็นายแล้วเด็กชายมูฮัมหมัดไซฟูมาฮัมมะนะครับรับบทเป็นอะไรครับไซฟู
รับบทเป็นเป็นผู้ร้ายในหนังครับ ก็ เป็นคนที่เอาเปรียบเพื่อน เป็น ยังไงอ่ะเป็นตัวละครที่ บอกว่าร้ายมากๆเลยครับ
คิดโกงนะเวลาเพื่อนทำงานนี่เรานอนอยู่ใช่ไหม
เออ ใช่ประมาณนั้น
แล้วผลเป็นยังไงบ้างเห็นเห็นโดนเห็นลงใน Facebook แล้วก็โดนเพื่อนว่าอะไรเหรอ
อ๋อ อ๋อที่ดูว่า
เออรู้สึกหน้าแตกไหม
โอ้ตอนนั้นโคตรแบบสุดยอดเลยอ่ะเออนา
เออเนาะ อืม
ร้าย
โอเค ต่อไปอินทรารู้สึกไงบ้าง
เอ่อรู้สึกเหนื่อยแสดงผ่านแล้วแล้วก็ต้องถ่ายอีกรอบเพราะ เสียงไม่ชัดเอ๊ะ
โอ้ ถ่ายแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องไปทำใหม่เพราะว่าเวลาเปิดดูนั้นเสียงมันไม่ชัด
จะต้องตะโกนจนเสียงแหบเลย
อันนี้ อันนี้ต้องโทษที่ผู้ฝึกสอนเลยอืมครั้งแรกครั้งแรกโดนผู้ฝึกสอนตะโกนเหรอให้ฟังเลยใช่ไหม จนอินทราต้องเสียงแหบเออรู้สึกว่าอินทราต้องจำไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหม รับบทเป็นอะไรครับอินทรา
เพื่อนไซฟู
เป็นเพื่อนของไซฟูเอาเป็นไงบ้างของอินทรา
เป็นคนเป็นคนขี้อิจฉา
เฮ้ยจ๋าเออแล้วก็เห็นพระเอกกับนางเอกดื่มน้ำกันแล้วเป็นยังไง โอ้กำหมัดจะชกเลยใช่ไหม
กำหมัด
เอาต่อไปคนที่สามของเรานะครับอาซิมรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก สนุกดีครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ ๆ แล้วก็ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ แล้วก็ระหว่างถ่ายทำก็อาจจะมีร้อนบ้าง แล้วก็ท้อบ้าง แต่ก็ สนุกครับ แล้วก็ อยากมีประสบการณ์แบบนี้อีกครั้งครับ
อ๋อ <laughs> อาซิมนี่เป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับ แล้วก็เอ่ออยู่ต่างห้องกันนะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ในห้องเดียวกัน เอออาซิมกับนาเดียไม่รู้มาเจอกันได้ยังไงอ่ะนาเดียอยู่ตั้งสปอมนู่นไกลมากตากใบเนอะ <laughs> แล้วก็อยู่คนละห้องด้วย อาซิมนี่รับบทเป็นอะไรครับอาซิมช่วยบอก
พระเอกครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานโดนโดนเพื่อนเอาเปรียบครับ โดนโดนเพื่อนเอาเปรียบครับ
โอเคโอเคพูดได้นิด
ก็ เพื่อนสองคนนี้เอาเปรียบผมผมทำงาน
ทำงานจะให้ครูดูใช่ไหม
ครับ
มาถึงก็รีบๆทำงานเลย ที่ไหนได้ก็ยกผิด
ใช่ น้อยกผิด
ไปวางผิดที่เออนี่ไงคนที่ขี้โกงเนี่ยนะ
ครับ
เออต่อไปเดี๋ยวเรามาถามนาเดียด้วยนาเดียรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเหนื่อยท้อมากๆเลย แต่ก็สนุกค่ะ
<laughs> รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย สงสัยนาเดียนี่เอ่ออยู่แบบชิลๆมารอบนี้ต้องโดนแดดอ่ะต้องตากแดด <laughs> แต่เห็นนาเดียก็สู้สู้จริง ๆ เลยนะครับอ่ารับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นนางเอกค่ะ
ตอนไปแสดงเป็นไงบ้างนาเดียร้อนไหม
ร้อน
อืม ไม่ต้องถามว่าร้อนหรือเปล่าดูครูของเขาก็รู้แล้วดำปีหมดเลย <laughs> อ่าต่อไปคนที่ห้าของเราก็คือเด็กหญิงโนรดารุวิชะ เจมามะใช่ไหมครับ
จิมะ
ไอ้เจมะอ่าอ่าโนรดารุวิชะรับบทเป็นอะไร
เป็นเพื่อนของนาเดียค่ะ
ในบทเป็นยังไงบ้าง
สนุกดี
เออมีอะไรจะฝากผู้ชมบ้างครับ
รู้สึกฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
อาวินบอกว่าให้ท่านผู้ชมทุกคน กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจพวกเราอยู่นี่นะครับพวกเราอยู่นี่ก็เป็นเพจที่โรงเรียนบ้านมูโนะได้ทำอะไรก็อยู่ที่ไหนก็จะบอกในเพจนี่แหละพวกเราอยู่ที่ซากปรักหังโกดังพลุระเบิดมูโนะแต่วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องผอ.นะครับรอจะแสดงบท อะไรละบทบาทสุดท้ายใช่ไหมฉากฉากสุดท้ายอ่ากับผอ.แล้วกำลังจะจบแล้วรอติดตามชม แล้วก็ให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับนี่ก็เป็นเทสแรกของนักเรียนของเรานะครับ ผมได้ลองเทสเพื่อไปอยู่ตอนหน้ากรรมการแล้วนักเรียนจะพูดออกหรือเปล่าสรุปว่านี่คือครั้งแรกนะครับนักเรียนยังไม่ได้ฝึกอะไรอีกก็พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะว่าบางทียังไม่มีข้อมูลอีกแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเกินไปอาจพูดไม่ออก <laughs> นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการเทสครั้งที่สองต่อครั้งที่สองก็จะเป็นการวางแผนให้นักเรียนเตรียมแล้วก็เราจะลองอีกครั้งนะครับเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ เย้ <laughs>
คือไม่ค่อยมีพลังเลยอะ